หวานเจี๊ยบครับความคมนี่ผ่านเลยนะครับ แง่ง wave นะครับเกี่ยวกับขอบกางเกงครับและมีดจะกางออกมาโดย auto แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดมีสินค้าเข้าใหม่เติมสต็อกมาแนะนำแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นมีดพับนะครับเอาใจพี่ๆสายมีดพับกันเลยเป็นกล่องแบบนี้นะครับเป็นแบรนด์ Kershaw นะครับหน้าตารูปร่างเป็นไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับเราก็ได้พบกับอันดับแรกนะครับคือตัวคู่มือนะครับก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานคร่าวๆของมีด Kershaw นะครับก็แผ่นใหญ่เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับเก่งภาษาอังกฤษก็ลองไปอ่านดูได้นะครับผมเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะครับและก็จะพบกับพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือตัวมีดพับนะครับตัวนี้นะครับเป็นมีด Kershaw CQC 5K นะครับก็คือรุ่น CQC 5K นั่นเองนะครับเดี๋ยวหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเรามาเปิดใบมีดดูกันนะครับการเปิดใบมีดของ Kershaw CQC 5K รุ่นนี้นะครับสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับคือการเปิดด้วยนิ้วโป้งนะครับเปิดจาก thumb disc ตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดจาก wave เกาะเกี่ยวนะครับตัวแง่งตรงนี้นะครับเปิดยังไงเดี๋ยวผมอธิบายฟังนะครับเริ่มจากวิธีแรกกันก่อนเลยนะครับเปิดเหมือนมีดพับทั่วไปเลยนะครับก็คือใช้มือนะครับดัน thumb disc ออกมานะครับใบมีดก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับ ล็อกแน่นหนานะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับ Kershaw CQC 5K ตัวนี้นะครับก็เป็นระบบ Liner Lock นะครับก็สวยงามนะครับจับถนัดมือโดยด้ามจับนะครับวัสดุผิวก็จะเป็น G10 ลายหยาบอย่างนี้เลยนะครับก็ทำให้จับกระชับมือไม่ลื่นหลุดนะครับแม้มือเปียกน้ำลื่นน้ำลื่นน้ำมันก็สามารถจับได้นะครับด้านนี้นะครับมีคลิปเหน็บมีอะไรต่างๆมาให้นะครับใบมีดนะครับเป็นทรงคาดว่าเป็นทรง drop point นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานตัดเฉือนปาดอะไรต่างๆได้ดีเลยนะครับโอเคครับผมในส่วนตัว thumb disc ตัวนี้นะครับจะคล้ายๆระบบ thumb stud นะครับที่เป็นตุ่มๆตรงนี้นะครับแล้วใช้มือเปิดนะครับแต่เพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็น thumb disc เป็นจานท้ายกลมๆนะครับแล้วก็มีน็อตยึดนะครับพี่ๆเวลาใช้งานต้องตรวจสอบดูนะครับว่ายังแน่นดีอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวหากจะหลุดหล่นไปได้นะครับถ้าไม่ได้ตรวจสอบนะครับระบบการล็อกใบมีดนะครับก็จะเป็นระบบ liner lock นะครับคือมีเหล็กแท่งตรงนี้ตรงกลางนะครับเข้ามาขัดใบมีดไว้ครับไม่ให้ใบมีดงับลงมาได้นะครับหากเราไม่ได้ปลดล็อกนะครับเวลาเราปิดมีดเนี่ยครับอันนี้ขออนุญาตปิดก่อนนะครับนี่ครับเหล็กตรงนี้ยังไม่กางออกมาครับหากใบมีดกางไม่สุดนะครับแต่หากกางสุดแล้วนะครับเหล็กตรงนี้จะโผล่ออกมานะครับ แก๊กนี่คือล็อกชัดเจนนะครับใบมีดไม่สามารถกดลงมาได้นะครับหากเวลาจะใช้งานจะเก็บนะครับดันเหล็กตรงนี้นะครับไปด้านซ้ายมือนะครับจากนั้นถึงพับใบมีดลงมานะครับนี่นะครับดันเหล็กนี่มาด้านซ้ายมือนะครับปึ๊บแล้วถึงจะพับใบมีดลงมาได้นะครับ ในส่วนของแง่งเวฟเกาะเกี่ยวตรงนี้นะครับสามารถเอาไว้ใช้เกาะเกี่ยวกับขอบกางเกงเวลาดึงออกมาจะทำให้ใบมีดกางออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้สาธิตให้ดูท้ายคลิปนะครับในส่วนอีกด้านนะครับก็จะมีคลิปเหน็บมาให้นะครับสามารถย้ายคลิปมาฝั่งซ้ายมือได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากพกด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีรูตรงท้ายนะครับสามารถเอาไว้ร้อยเชือก lanyard อะไรต่างๆได้นะครับโดยคลิปตรงนี้นะครับก็จะแข็งแรงแน่นหนานะครับสามารถหนีบกับกางเกงขอบเวสขอบเสื้อสายเป้อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ที่จะไว้เลยนะครับการเปิดใบมีดก็ค่อนข้าง แน่นหนานะครับ เพราะว่ายังเป็น fitting ดีๆนะครับ เป็น fitting ใหม่อยู่นะครับ ก็เวลาเปิดนะครับ ผมมี trick เล็กน้อยนะครับ พี่ๆบางท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยใช้มีดระบบ thumb disc แบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ เวลาเปิดนะครับ บางคนนะครับเคยใช้แต่มีดกดแบบระบบ auto นะครับ หรือมีด Spyderco ที่เป็นรูเปิดอย่างนั้นนะครับ จะเปิดค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับการเปิด thumb disc หรือ thumb stud อย่างนี้นะครับ เวลาเปิดนะครับ ให้พี่ๆนะครับ อันนี้เป็น trick ผมแนะนำนะครับ วางมืออย่างนี้นะครับ แล้วใช้นิ้วโป้งนะครับ วางไว้ส่วนด้านหน้านะครับ ค่อนมาข้างหน้าของตัวจาน disc นี้นะครับ และดันออกแรงดันเปิดอย่างนี้นะครับ มีดจะออกได้ง่ายนะครับ บางท่านนะครับ ดูผมว่าเอ้ยเปิดง่ายแต่พอไปเปิดจริงแรกๆอาจจะเปิดยากนะครับ ต้องทำความคุ้นเคยกันนิดนึงนะครับ ถึงจะเปิดได้ง่ายนะครับ เวลาเปิดนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้มือนะครับ ดันจากส่วนท้ายของจาน disc ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีแรงต้านที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เปิดใบมีดออกได้ยากนะครับ แนะนำให้มาดันอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะทำให้เปิดได้ง่ายนะครับ อย่างนี้เลยนะครับปึ๊บจะเปิดออกได้ง่ายเลยนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆที่ผมไว้ให้นะครับสำหรับพี่ๆบางท่านนะครับ ไม่เคยใช้มีดแบบนี้เขาอาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับ บางท่านที่เคยอุดหนุนมีดพับผมไปนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำช่อง YouTube ขายแบบนี้นะครับ บางท่านนะครับ ไม่เคยเปิดมีด thumb stud thumb disc นะครับ บางท่านส่งมีดกลับคืนมาให้ผมอีกต่างหากนะครับ บอกว่ามีดเปิดไม่ดีเลยครับ ซึ่งผมเช็คแล้วก็เปิดปกตินะครับ บางท่านนะครับถึงขั้นถ่ายรูปให้ดูเลยครับว่าเปิดยากเปิดจนแบบนิ้วโป้งตรงนี้นะครับเป็นแผลเลยก็มีนะครับ ก็ต้องใช้ความคุ้นเคยฝึกให้ชินมือให้คุ้นมือกันสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดของตัวมีดนี้กันนะครับ วัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก 8CR14 MOV นะครับความยาวใบมีดวัดตั้งแต่ส่วนปลายใบมีดตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับความยาวด้ามนะครับวัดตั้งแต่ส่วนตรงนี้จนสุดปลายนี้นะครับอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับความยาวตลอดเล่มนะครับมีดเล่มนี้เมื่อกางออกแล้วจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับไล่เรียวปลายเป็น slope ไปนะครับตัวนี้นะครับจะถูกผลิตในประเทศจีนนะครับเป็น Made in China นะครับคือ Kershaw นะครับ Kershaw Emerson Emerson ก็เป็นแบรนด์นะครับแต่ตัวนี้เป็น Ernest Emerson ที่เขาได้ดีไซน์มีดตัวนี้ออกมานะครับโดยมีด Kershaw ตัวนี้นะครับแบรนด์จริงๆอ่ะเป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าตัวเล่มนี้นะครับถูกจ้างผลิตโดยโรงงานของประเทศจีนนะครับจึงทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับมากกว่ามีดที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาครับก็คือพูดง่ายคือเป็นมีดแบรนด์สหรัฐอเมริกาแต่ถูกผลิตในประเทศจีนนะครับตัวนี้ก็เลยจะเป็นงาน OEM นะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดครับเป็นสายมีดพับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับก็จัดมาให้แล้วนะครับเอาใจพี่ๆสายมีดพับเลยนะครับอีกฝั่งของด้ามนะครับก็จะมีคลิปเหน็บนะครับเป็นคลิปลักษณะเมื่อพับมีดแล้วเหน็บลงนะครับมีดจะทิ่มลงแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการยิงเลเซอร์มาว่า Kershaw นะครับแล้วก็มี Made in China นะครับตัวนี้ทำใน China ชัดเจนตามที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือในประเทศจีนนั่นแหละครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมี Emerson นะครับ Knife Design นะครับก็คือออกแบบโดยคุณ Ernest Emerson นะครับก็สวยงามนะครับระบบล็อกตรงนี้ก็เป็นระบบ Liner Lock แข็งแรงนะครับตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับสวยงามนะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากกลับคลิปก็สามารถกลับคลิปมาด้านนี้ได้ครับหากต้องการพกด้านซ้ายนะครับจับถนัดนะครับวัสดุด้ามเป็น G10 นะครับจับถนัดสวยงดงามนะครับ wave ตัวนี้ใช้งานยังไงเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับว่าตัว แง่งตัวนี้นะครับ ระบบ wave นี่เราใช้งานยังไงนะครับ มันคือการเกาะเกี่ยวกางเกงนะครับ เวลาดึงทำให้มีดกางมาโดยอัตโนมัตินะครับ จากที่ผมได้บอกไปนะครับ เวลาเราพกนะครับ เราจะมีคลิปเหน็บนะครับ คลิปเหน็บนี้นะครับ เราจะเหน็บไว้กับขอบกางเกงนะครับ เอาไว้ในข้างที่ถนัดนะครับ ให้สันมีดนะครับ ชนกับตะเข็บกางเกงนะครับ เวลาเราดึงมีดออกมานะครับ เวลาดึงมีดออกมาแง่งตรงนั้นนะครับ จะมาเกี่ยวกับตะเข็บขอบกางเกงนะครับทำให้มีดกางออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อแนะนำก่อนที่จะสาธิตนะครับ กางเกงครับควรเป็นกางเกงที่ผ้าหนาแข็งและอยู่ตัวนะครับ อย่างเช่น กางเกงยีน กางเกงปฏิบัติการ กางเกงเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับ กางเกงยุทธวิธี กางเกงโมเลกุลอะไรต่างๆ ที่เป็นผ้าแข็งแรงนะครับ กางเกงที่ไม่แนะนำเลยนะครับ คือกางเกงสแล็กนะครับ เพราะผ้าบางเวลาจังหวะดึงอาจจะทำให้กางเกงขาดหรือตะเข็บแยกออกจากกันได้นะครับ โดยตัวอย่างที่สาธิตนะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงรอดอนะครับ สมัยที่ผมยังเรียนนักศึกษาวิชาทหารอยู่นะครับ ดีใจมากนะครับที่ยังใส่ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสาธิตดูกันนะครับ ว่าการดึงดึงไงนะครับ ลักษณะนี้นะครับเหน็บคลิปเข้าไปที่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับ หากมีเหตุต้องใช้นะครับในการเปิด wave นะครับ จับมีดให้แน่นนะครับ และดึงนะครับ ให้สันมีดนะครับ ตรงที่เป็นแง่ง wave นะครับ เกี่ยวกับขอบกางเกงครับ และมีดจะกางออกมาโดย auto แบบนี้นะครับ นี่นะครับปุ๊บมีดจะกางทันที และก็พร้อมใช้งานในการต่อสู้หรือป้องกันตัวได้เลยนะครับ การเปิด wave นะครับ ให้ดูแวดล้อมสภาพรอบข้างก่อนนะครับ ว่าไม่มีคนหรืออะไรอยู่ใกล้นะครับ ที่จะเป็นอันตรายนะครับ เมื่อเห็นว่าทิศทางปลอดภัยแล้วนะครับ ค่อยดึงมีดนะครับ ออกจากกางเกงด้วยความรวดเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกฎความปลอดภัยตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Kershaw CQC 5K รุ่นนี้ดูกันนะครับ ว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับมาทดสอบดูความคมของ Kershaw CQC 5K รุ่นนี้กันนะครับ จะลองปาดกระดาษดูกันเลยนะครับ ลองดูพร้อมกันเลยนะครับ หวานเจี๊ยบครับ ความคมนี่ผ่านเลยนะครับ มีดพับนะครับ ความคมนี่ผ่านอยู่แล้วครับ วันนี้เอาใจพี่ๆสายมีดพับไปเลยนะครับ พี่ๆหลายท่านถามหามีมีดพับมาไหมวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมือครับโห ผ่านเลยนะครับสำหรับความคมมีด Kershaw รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีด Kershaw CQC 5K รุ่นนี้นะครับมีดเล่มนี้นะเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับหรือพี่ๆท่านใดครับเป็นสายมีดพับนะครับวันนี้ก็จัดมาให้แล้วนะครับเอาใจพี่ๆสายมีดพับกันเลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้มีดพกเอาไว้ใช้งานตัดหั่นปัดเฉือนอะไรต่างๆนะครับแต่โดยลักษณะนะครับมีด Kershaw ตัวนี้ออกแบบมาเป็นมีด Tactical ก็ได้นะครับ มีความสามารถในการเปิดรวดเร็วพร้อมใช้งานมี wave ตัวนี้ครับจากที่ได้สาธิตไปนะครับ สามารถเปิดด้วยความรวดเร็วเป็นมีด fighter มีดต่อสู้ ไม่ว่าจะจับในลักษณะแบบ grip ธรรมดานะครับ หรือจับคว่ำแบบ reverse grip แบบนี้ก็ได้นะครับ โดยลักษณะใบมีดแค่ 3 นิ้วนะครับ ขนาดมีดต่างๆเนี่ยจะเป็นมีดขนาดกลางค่อนเล็กเลยนะครับหรือแบบพี่ๆท่านใดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับอยากเอาไว้พกใช้เพื่อปฏิบัติหน้าที่พกใช้ในชีวิตประจำวันเอาไว้ตัดหั่นปาดเฉือนตัดอะไรต่างๆนะครับก็เหมาะสมนะครับด้วยความที่เป็นมีดขนาดกลางค่อนเล็กนะครับถ้าเทียบกับอาวุธปืนนี่ผมคาดว่าน่าจะเป็นขนาด subcompact เลยนะครับคือเล็กกว่า compact ลงมาอีกนะครับก็สวยงามนะครับเราสามารถไว้ใช้เป็นมีดพับ รองนะครับรองจากมีดหลักอีกทีก็ใช้ได้นะครับไว้ใช้ตัดหั่นปัดเฉือนหรือว่าป้องกันตัวก็ใช้ได้นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของผมจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาใจพี่ๆสายมีดพับเลยนะครับถ้าสวยชอบถูกใจย้ำนะครับว่าอย่าคิดนานเดี๋ยวของจะหมดซะก่อนนะครับมีมาไม่เยอะนะครับรอบนี้ก็หากพี่ๆท่านใดสนใจครับสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนและรับชมและติดตามผมมาโดยตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ